กาส นี้ตัวอาจ
เดี๋ยว
ฮะ
เป็นพระไปเรียกตัวได้ยังไงเล่า
ว่า
เนี่ยทำให้โยมเคยเนี่ย
เคยยังไงอ่ะ
ณโอกาสนี้สามอาตมาที่ไอ้ณโอกาสนี้สามตัวอาตมาพระไม่ใช่แมวนะ
อ๋อสามอาตมา ครับ
เนี่ยโยมทีนิมนต์ก็แหม นิมนต์หน่อยทั้งสามตัวนะ ค่าตัวเท่าไหร่เป็นพระเป็นแมวพนันไปเลย
ครับครับเอาใหม่เนาะ
เอา
เครื่องเสียงพร้อมดนตรีพร้อมนะ
สามอาตมาครับ
ว่าโอ กาส นี้สามอาตมา มีนามสมยา สมมุติสงได้ยกเอาธรรม ได้ยกเอาธรรมขึ้นมาดำรงว่าแทนเอกองค์พระศาสดา ขอกล่าวแต่ย่อ แต่พอ สังเกตตามที่ ได้เสพเล่นได้ศึกษา ประคา ประคองกนาชาลองศรัทธาแด่ท่านทานา ทิพนบดี
ท่านพา นอ ทิพ บนดีเพราะท่านจงแจก
เสียงดีไหมโยม
ฟัง เทศน์ธรรม
เสียงดีเนาะ
นิมน ต์ตามทาง มา
เสียงดีจังเลยวะ
อะไรเล่า
เสียงดีวะ
เป็นไรไหมนะ